ไม่คิดว่าจะเลิกกัน พี่เอยอมรับอั้มพกทะเลาะกัน เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจและกำลังพูดถึงอย่างมากมาย กับเรื่องราวความรักของซุปตาคนสวย อย่างสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ และหวานใจหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มพกประธานวงพรประภา จากกรณี IG ของแมทภีรนีย์ได้โพสต์ชี้แจงเอง โดยแมทได้กล่าวว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นนั้น แมทตัดสินใจว่าจะไม่เงียบ แต่จะชี้แจงครั้งเดียวทางนี้ เพื่อจะได้ฟังจากปากแมทแบบครบถ้วนไม่ตัดต่อ และไม่แต่งเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าแมทไปสังสรรค์ปีใหม่ โดยไปกับเพื่อนๆผจก.ไม่ได้มีการนัดกับพี่พกแต่อย่างใด เป็นกลุ่มเพื่อน hang out กันมานาน ทุกครั้งที่ปาร์ตี้ก็จะได้เจอหรือไม่ได้เจอก็ตามแต่โอกาส วันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่พกผายมือขึ้นมา จะว่าเพื่อดูแลน้องก็ได้ ไม่ใช่การเดินจูงมือ หรือจับมือถือแขนกันแบบชู้สาว ทางนี้แมทคุยกับพี่พกแล้วว่าเราต้องยอมรับในความไม่คิดเกินเลยไปของเราสองคน จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิด อย่าแก้ตัวตรงจุดนี้ แต่ขอแก้ไขเพื่อยอมรับความผิดพลาด เมื่อทราบเรื่องว่าพี่อ้ำไม่สบายใจ แมทรีบส่งข้อความไปขอโทษ และอธิบายในวินาทีนั้นเลย รวมถึงส่งแชทของแมทกับพี่พกตั้งแต่แรก เพราะคิดว่าอย่างน้อย ถ้าคนจะมีอะไรจริง ต้องปรากฏในแชทเพื่อให้พิจารณาในความบริสุทธิ์ใจค่ะ ทางนี้ขออภัยทุกๆท่านที่เกี่ยวข้อง แมทเป็นห่วงความรู้สึกทุกๆท่าน มันไม่ควรเกิดขึ้น แต่เมื่อพลาดแล้วขอแก้ไขแล้วปรับปรุงให้ถูกต้องแทนการแก้ตัวค่ะ ขอโทษจากใจอีกครั้ง และขอกรุณาไม่แต่งเติมเรื่องเอ ศุภชัยก็ออกมาโพสต์ใน Instagram Story ว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นพี่เอก็ไม่สบายใจนะคะ ก็เลยติดต่อไปหาน้องแมทเพื่อเป็นการขอโทษส่วนตัวแล้ว มีการพูดคุยกันด้วยดี เรื่องคืนวันนั้นมีคนโทรมาสัมภาษณ์พี่เอด้วยความที่เราเป็นคนถามมาพูดไปตลอด เลยลืมว่าเราไม่ควรพูดกับนักข่าวแบบนี้ มันจะไปกระทบกับคนอื่นด้วย และส่วนเรื่องของน้องอ้ำและพกพี่เอก็เพิ่งรู้วันนั้นที่เพื่อนๆคุยกันว่าทะเลาะกันไม่คิดว่าจะเลิกกัน เรื่องที่น้องพี่เอจะคบใครหรือเลิกกันพี่เอจะรู้ทีหลังเสมอ ต้องรอให้เพื่อนๆผู้หญิงเขามาเล่าให้ฟัง ไอ้ที่เราก็คิดว่าเขารักๆเลิกๆกันมาตลอด ไม่คิดว่าจะเลิกกันด้วย ก็เลยกลุ้มใจแทนเขา มันตกใจและตื่นตระหนกจากสิ่งที่เราได้ยินมา ใครโทรหาเราก็ตกใจตลอด แต่ตอนนี้พี่เอสบายใจขึ้นละค่ะ พี่เอต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ทำให้ไม่สบายใจ รวมถึงผู้จัดการอ้ำน้องรักพี่เอด้วยที่ทำให้มีข่าว เขาเข้มแข็งมากค่ะ ยังมีแรงโทรมาด่าพี่เอเรื่องสัมภาษณ์ข่าวได้ทุกชั่วโมง ทำโทษอะไรพี่เอก็ยอมแล้ว จะขอบคุณน้องอ้ำนะ ที่ตื่นมารับฟังพี่เอและช่วยโทรหาน้องอู่ให้ และขอบคุณน้องอู่นะคะ ที่ช่วยต่อสายให้พี่เอคุยกับน้องแมทเช้ามาก ส่วนของขวัญฉันจะให้เธอนะ คุณผู้จัดการแทนคำขอโทษ แต่อย่าด่าพี่บ่อยนะ เอาเบาๆพอนะนะ